อาร์ตประถม by ครูโอ เรื่องเส้น สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูโอจะมาสอนเรื่องเส้นนะคะ เส้นคือร่องรอยที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของจุด หรือนำจุดมาเรียงต่อๆกันไป ก็จะเกิดเป็นเส้นขึ้นค่ะ เส้นชนิดแรกนะคะ ก็คือเส้นตรงแนวตั้งค่ะ เส้นตรงแนวตั้งนะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกมั่นคงแข็งแรง เราลากจากข้างบนลงข้างล่างนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นเส้นตรงแนวเฉียง เส้นตรงแนวเฉียงนะคะ จะทำให้เกิดความรู้สึกไม่มั่นคง ต่อมาเส้นตรงแนวนอนค่ะ เส้นตรงแนวนอนนี้นะคะ จะทำให้เรารู้สึกถึงความสงบ นิ่ง ต่อมาคือเส้นหยักหรือเส้นซิกแซกค่ะ เส้นหยักหรือเส้นซิกแซกนี้นะคะ จะทำให้รู้สึกถึงความตื่นเต้น หรือบางครั้งอาจสื่อถึงความรุนแรงค่ะ เส้นต่อมานะคะ คือเส้นโค้งต่อเนื่อง เส้นโค้งต่อเนื่องนี้ทำให้รู้สึกถึงการเคลื่อนไหว การลื่นไหลค่ะ อีกเส้นหนึ่งนะคะ ก็คือเส้นโค้งค่ะ เส้นโค้งนี้ก็ทำให้รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวเช่นกัน แต่ว่าจะให้ความรู้สึกนุ่มนวลกว่าค่ะ อีกเส้นหนึ่งคือเส้นม้วนนะคะ ให้ความรู้สึกมึนงง เคลื่อนไหว ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ ส่วนเส้นสุดท้ายคือเส้นประ ให้ความรู้สึกไม่ต่อเนื่อง ไม่ชัดเจน และขาดหายจ้ะเอาละค่ะเด็กๆ เมื่อเราเรียนรู้ความรู้สึกของเส้นกันไปแล้ว เราจะมาลองวาดภาพโดยใช้เส้นต่างๆ ตามจินตนาการกันนะคะ เอาละค่ะ ภาพของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆ ลองช่วยคุณครูตอบนะคะ ว่าเส้นที่คุณครูชี้คือเส้นอะไร เส้นตรงแนวตั้ง เส้นตรงแนวนอน เส้นเฉียง เส้นโค้ง เส้นซิกแซก เส้นม้วน เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการสอนเรื่องเส้นวันนี้ ไว้คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรไว้ติดตามชมกันนะคะ